ได้รับรถจริงแล้วก็สภาพรถเนี่ยเยี่ยมครับผมตามหน้าปก ครับผมเรียบร้อยครับ
คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัมจากรถโปรรถบ้านครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมอ่าวันนี้ผมมีรถ D segment นะครับหรือว่าเจ้า Toyota Camry ปี สองพันสิบเอ็ด เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะครับเป็นสีเงินเดิมจากโรงงานนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ G นะครับไม่ใช่ไฮบริดนะครับคันนี้อ่าใครที่หาตัว Camry คันนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ มีอะไรน่าสนใจและสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยผมบอกกันนะครับใครที่พลาดรถคันที่แล้วไปนะคันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนคันที่แล้วขายไปเร็วมากๆครับอ่าวันเดียวเท่านั้นเองไปเลยนะครับผมอย่างแรกเลยครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับไฟหน้านะครับเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับใสสว่างแน่นอนนะครับไม่มีแตกลายงานะครับเป็นไฟเลี้ยวในตัวกระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสีเงินนะครับตัดกับโลโก้ของ Toyota นะครับจะมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับคันนี้อ่า สเปคยางนะครับสองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ อ่าแม็กขอบสิบหกนะของเจ้า Camry คันนี้นะครับจะมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เป็นการเบียดฟุตบาทมานะครับยางปีสองพันสิบแปดนะครับอ่ายางมิชลินเนาะอืมยางยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็พวกตามซุ้มล้อนะครับซุ้มของเขานะครับ ช่วงล่างเดิมโครงสร้างเดิมนะครับผม อ่าโช้คเดิมหมดนะครับรถคันนี้ประวัติศูนย์นะ นี่มาดูกระจกหูช้างหน่อยกระจกหูช้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีเงินแล้วก็ตัดด้วยไฟเลี้ยวในตัวนี่ คันนี้จะเป็นคิ้วเดิมของแท้จากโรงงานนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีกิฟติดอยู่สองตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอ่าอันนี้งอกนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่ามันคือคิ้วเดิมจากโรงงานเขานะครับอ่าผมไม่อยากเปลี่ยนนะอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าของเดิมมันสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตรงคิ้วโครเมียมมันนิดเดียวจริงๆ มาดูด้านในครับผมโครงสร้างนะครับ ประตูตรงนี้จะเป็นหนังเนาะนี่หนังหนังทั้งหมดเลยต่างคนละสีนะหนังสีเทากับหนังสีสีครีมเนาะนี่ มือจับประตูเขานะครับเป็นสีเงินโคมเป็นสีเงินของเขาเนี่ย นี่สภาพเดิมของเขาเลยนะครับ มือจับประตูต่างๆคันนี้จะเป็นกระจกออโต้สี่บานนะไฟฟ้าออโต้นะครับผมอ่า ตามสไตล์ Camry ครับก็จะมีลายไม้อ่า Camry ต้องคู่กับลายไม้นี่คันนี้เลยสวยงาม โครงสร้างประตูครับน็อตประตูฝั่งซ้ายเดิมนะครับรถไม่มีถอดประตูทำมาใหม่นะอืม อ่ามาดูเสร็จแล้วก็มาดูฝั่งนี้ นี่แน่นๆเลยฮะ อ่าเห็นไหมครับว่าเม็ดกลมตอกชัดครับผมอ่าเป็นเม็ดเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ สวยงาม นี่ แวะมาชมเบาะซะหน่อย Camry ตัวนี้นะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้สองแบบนะครับปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงด้านหลังได้นะครับเป็นเบาะเดิมของเขานะครับอ่าเบาะเดิมโรงงานเขานะครับไม่ได้มีการทำเบาะขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นนี่นะครับเป็นรูระบายอากาศของเบาะนะครับเบาะมันจะไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นเนื้อเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ก็นั่งแล้วมันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ เหมือนเดิมครับ Toyota ต้องมีอะไรต้องมีเพจอยู่ตรงนี้นะครับของเจ้า Toyota Camry นะครับจะเป็นเลขเครื่องเลขถังเขาอยู่อยู่ตรงนี้หมดนะครับสามารถเช็คประวัติได้คันนี้ประวัติศูนย์ นะครับผม มาดูประตูหลังฝั่งซ้าย ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับอ่า Toyota Camry เขาก็จะมีอะไรนี่ ม่านนะครับม่านปรับมือนะครับนี่ ตามสไตล์ของเขาเลยนะครับ ม่านปรับมือเนาะนี่ก็มาดู หนังของเขานะครับอยู่สภาพดีไม่ไม่มีฉีกขาดนะครับ อ่าช่องต่างๆใช้ได้ใช้งานได้หมด มือจะเปิดประตูอยู่สภาพดีลายไม้ไม่แตกนะครับลายไม้เดิมของเขานะครับนี่สวยงามเลย และที่สำคัญก็มาดูโครงสร้าง นะครับโครงสร้างของรถคันนี้อ่า นะครับ ลองเอานิ้วมาสัมผัสดูได้ครับว่ามันคือเนื้อเดียวกันหมดนะครับไม่ได้มีการตอกขึ้นมาใหม่หรือทำขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ สวยงาม เบาะครับ เบาะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยครับเพราะว่า Camry เนาะก็เป็นรถผู้บริหารเนาะนะครับ เมื่อกี้ผมดูจากข้างหน้าเนาะข้างหน้าแทบไม่ค่อยผ่านการใช้งานแต่เบาะหลังเนี่ยมี น่าจะนั่งบ่อยอยู่นะครับแต่ก็เป็นหนังเดิมนะครับนี่ปีกเดิมของเขา คือปีกมันไม่ล้มอะครับนะครับ แล้วก็เบาะอยู่สภาพดีมากก็จะมีแอร์หลังด้วยนะครับของเจ้าโตโยต้า Camry รถผู้บริหารก็ต้องมีตรงนี้นี่ที่วางแก้ว มาที่วางแก้วก็เป็นลายไม้เนาะ ใช่ Camry โฉมนี้ผมขายมาหลายตัวมากเลยนะครับก็คือสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ออปชั่นด้านในก็จะ มี อะไรให้ทำเยอะนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับสเปคเดียวกันนะครับผมอ่าเป็นยางมิชลินเหมือนกันนะครับผม ปีสิบแปดเหมือนกัน มาดูด้านท้ายครับ Camry ครับปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็น minor change เนาะไฟท้ายจะเป็นตัว C นะครับผม อ่าจะไม่ใช่ไฟท้ายกลมนะ นี่ไฟท้ายตัว C มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับผมมันดู modern กว่านะครับทันสมัยกว่า นี่ก็จะมีตัวเป็นตัวเป็ดตรงนี้นะครับสปอยเลอร์ท้ายกับตัวเป็ดนี่เอง ก็จะมีคิ้วโครเมียมต่างๆของเขาอยู่สภาพดีนะไม่มีลอกไม่มีแตกนะครับส่วนใหญ่โตโยต้า Camry ก็จะไม่มีกล้องหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์นี่ อ่า เราปลายท่อจะเป็นโครเมียมเนาะ สองท่อนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับคันนี้ นี่ มาดูโครงสร้างซะหน่อย รถเดิมไม่เดิม รถเคยมีแกะฝาท้ายทำสีมานะครับ อ่า แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับรถแกะฝาท้ายทำสีมาทีนี้เราก็มาดูส่วนอื่นๆว่าเป็นรถแบบไหนนี่นะครับตะเข็บซ้ายเดิมนะครับรถไม่มีโดนชนมาแน่นอน ซ้ายเดิมแล้วก็มาดูฝั่งขวาตะเข็บฝั่งขวาก็เดิมนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะมาดูกันนะครับว่ารถเป็นยังไง นี่ ซีลยางอะไหล่เดิมของเขานะครับ ยังอยู่ครบนะ อ่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถชนหนักหรืออุบัติเหตุมานะครับเนี่ยครับ ซีลเดิมของโรงงานเขานะครับ เนี่ยฝั่งเนี่ย นี่ก็อะไหล่ก็ยังอยู่ครบเนาะตัวเปิดอ่าตัวแม่แรง ซีลเดิมของเขานะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะเป็นอุบัติเหตุนะ คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่ติดแก๊สนะครับอ่าติดแก๊สนี่คืออันนี้นะครับเป็นเป็นแก๊สถังโดนัทนะ อ่า พื้นที่ใช้สอยวางของมีเยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลย อ่ะผมแจ้งแล้วนะคันนี้รถติดแก๊สนะครับเพื่อนๆยางหลังฝั่งขวาสเปคเดียวกันครับสองหนึ่งห้าหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยจริงๆยางปีสิบแปดอ่า อยู่สภาพดีมาก อ่ามาดูโครงสร้างซะหน่อย นี่ครับ โครงสร้างของเขานะครับเม็ดกลมเรียงสวยครับนี่ครับไล่ไปดูได้เลย คมชัดนะครับคันนี้ นี่ม่านก็มีนะครับม่านสองข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับ ม่านบังแดด อ่า จกออโต้ ปุ่มต่างๆโครเมียมอยู่ในสภาพดีหนังไม่หนังไม่แตกไม่หักไม่ขาดนะครับนี่ลายไม้ต่างๆอ่าผ่านไปสามประตูแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้ อ่าเหมือนเดิมเปิดมาปุ๊บต้องมีสติกเกอร์ครับ นี่ครับสติกเกอร์ลมยางก็คันนี้เขาไปใส่ลมไนโตรเจนมาเนาะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แวะมาชมหัวน็อตซะหน่อย นะครับว่าเดิม ประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะไปทำนะครับอ่าไม่ต้องกังวลว่ารถจะโดนอัดข้างหรือชนข้างมานะ นี่ครับ เม็ดกลมเรียงสวยครับ อ่าประตูฝั่งคนขับนะครับก็คือเดิมหมดละ ทีนี้ก็แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมีนี่กระจกออโต้สี่บานเนาะนี่ล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับ ล็อกกระจกต่างๆมือจับประตู มือเปิดประตูอยู่ในสภาพดีมาก นะครับ อ่า คันนี้ติดแก๊สนะเมื่อกี้ให้ดูให้ดูถังแก๊สไปนะคันนี้เป็นของ Energy Reform นะครับ อ่าไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้ สภาพรถโดยรวมสวยมากๆนะครับใครได้ว่าคันนี้ไปถือว่า ใช้ยาวๆนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่ารถจะสวยงามขนาดไหนนะครับไปเลย Camry สองจุดศูนย์ G คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน นะครับผมอ่าเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับโครงสร้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้ก็เคยมีทำสีฝากระโปรงมานะครับอ่าให้ดูก่อนว่ารถมีแกะฝากระโปรงมานะ แต่ ฝากระโปรงเขาเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะนี่ครับสติกเกอร์ของเขามอกยังอยู่ครบนะ อ่าไม่ต้องกังวลว่าจะเปลี่ยนฝากระโปรงไม่ใช่ของเดิมมานี่คือฝากระโปรงเดิมมานะครับแต่ว่าแกะไปทำสีประกันมาประกันเขาก็จะถอดออกไปทำนะครับ ถ้าบอกว่าไอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยเขาด้านข้างหน่อยสิเนี่ยครับ น่ะซอกในตะเข็บข้างเขาเขาก็ยังเดิมนะครับเพราะว่าแกะแค่ฝากระโปรงนะครับแต่ว่ารถรถฝั่งซ้ายเนี่ยเดิมหมดเลยเนี่ย เนี่ยก็มาดูแก้มเนี่ยครับ แก้มซ้ายนะ แก้มซ้ายต่างๆก็คือเดิมหมดเลยเนี่ยครับ นะครับน็อตเดิมของเขา นี่ให้ดูได้หมดเลยนะ อ่าอันไหนไม่ทำสีเราแจ้งทำสีครับ ฝั่งซ้ายเนาะเราก็มาดูฝั่งขวาทีนึง นะครับ อ่าเห็นไหมครับแกะฝากระโปรงจริงแต่ว่าแก้มขวาเดิม อ่ามาดูสิขวาแก้มขวาใช่ไหม นี่ครับ น็อตแก้มขวานะ เดิมนะเราก็มาดูตัวสุดท้ายตรงนี้ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยลองมาจับดูได้ว่าว่ามันของเดิมเขานะครับ ถ้าถ้าบอกว่าเอ้ยแล้วคานหน้าอะคานหน้าเป็นยังไง คานหน้าก็เดิมนะครับรถไม่เคยมีการทำคานมานะ นะครับมาดูได้เลยครับเนี่ยคือคานเดิมของเขา อ่าเนี่ย ตรง ไม่ได้มีการแกะมาเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำคานมานะพวกตามรูต่างๆพวกนั้นมันมันจะไม่ตรงกันแน่นอน คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผม มาดูความสวยงามของห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่าสิ่งที่ ต้องดูแลบ่อยๆของเจ้า Camry คันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพวกตามยางแท่นเครื่องต่างๆนะครับจะมีสี่ตัวเนาะเนี่ย อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดยางแท่นเครื่องเปลี่ยนหมดแล้วนะครับเพื่อนๆซื้อไปคันนี้ อ่าเวลาเข้าเกียร์เนาะไม่มีสั่นแน่นอนครับแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนหมดแล้วครับ สบายใจได้ แล้วก็บอกว่าเอ้ยรถมันใช้เยอะไหมอ่ะ เยอะไม่เยอะมาดูตรงนี้ครับพวกตามหน้าเครื่อง มันจะไม่มีน้ำมันหรือว่าอ่าไม่มีพวกคราบ น้ำมันเครื่องไหลออกมาตรงนี้นะครับอ่าซีลเป็นซีลเดิมของเขารถไม่เคยมีการแกะเครื่องไม่เคยมีการทำเครื่อง modify เครื่องนะครับมีแค่ติดแก๊สอย่างเดียวนะครับ อ่าติดแก๊สเพราะว่าใครเอาไปใช้ก็ประหยัดครับ ประหยัดมาก ดูน้ำมันเครื่องซะหน่อยคันนี้ โหใสมากเลยอะ น้ำมันเครื่องยังเต็มอยู่เลยครับนี่ น้ำมันเครื่อง ใช้งานได้อีกยาวครับผมคันนี้ อ่านี่ครับก็เป็นกรองอากาศเดิมของเขานะครับ หม้อน้ำหม้อน้ำน้ำกระปุกเรื่องของน้ำมันเบรก นะครับน้ำมันเบรกน้ำมัน power อยู่สภาพดีครับอ่าเป็นเป็นกระปุกเดิมของเขานะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเป็นรถอุบัติเหตุหรือว่ารถใช้งานหนักนะครับคันนี้ใช้งานไม่หนักครับผมเลขไมล์ไม่เยอะครับเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูด้านในกันนะครับ อ่ะไปเลย อ่าเข้ามาด้านในกันนะครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่เยอะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ดู เลขไมล์แสนหกครับผมอ่า เนี่ยครับ พวงมาลัยต่างๆอยู่สภาพดีมากเลยอ่ะลายไม้ไม่มีแตกนะครับนี่คือหนังเดิมของเขาเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเขานะครับ multifunction สองด้านก็คือครบนะครับเนี่ยปรับแอร์ได้นะครับกดตรงนี้ปรับแอร์เปิดปิดแอร์ได้หมดนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวก่อนๆตัวเนี้ยชมเกาะชมนะมันมันจะสามารถปรับแอร์จากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย นะครับว่าปรับอุณหภูมิ temp ตรงนี้ได้ ปิดแอร์ เปิดแอร์ได้ นี่นะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งก็ฝั่งคนขับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นหนังพอมันจับสัมผัสเนี่ย หนังมันจะไม่แตกนะครับหนังเดิมของเขา อ่าอยู่สภาพดีมากนะครับลายไม้ต่างๆอยู่สภาพดีนะครับ นี่ก็เป็นจอทัชสกรีนเนาะสามารถต่อเครื่องเสียงได้ อะไรได้บ้างมี เอ ยู เอ็กซ์ บลูทูธพวกนี้ต่อได้หมดเลยนะครับ คู่มือของเขาเนาะก็ยังอยู่ครบนะครับของเจ้าคันนี้ อยู่ครบหมดเลย มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับกดไปปุ๊บ นี่ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ พวกตามลายไม้ของเขานะครับเห็นไหมครับว่า รถที่มันดูแลดีอะครับลายไม้มันไม่แตกแน่นอนนะครับไม่สึกไม่ค่อยมีรอยถลอกนะเนี่ยคือมัน รถมันใช้งานดีมากเลยอะเขาดูแลดีอะ เนี่ย ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้นะนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่จุดบุหรี่ นี่ สตาร์ทมานะครับพวงมาลัยไม่มีแบบว่าไม่มีสั่นไม่มีไม่มีสั่นไม่มีโยกเลยนะครับเพราะว่าแฮนด์เครื่องแฮนด์เกียร์เขาเป็นหมดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกียร์ให้ดู อ่า นี่นะฮะ พวงมาลัยไม่สั่นนะอืมเพราะว่าให้เครื่องแท่นเกียร์มันใหม่แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับแจ้งอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็นรถติดแก๊สนะ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าอ้าวทำไมไม่แจ้งล่ะนะครับคันนี้แจ้งแล้วนะแจ้งแจ้งสองแจ้งตั้งแต่ด้านหลังนะครับว่านี่เป็นรถติดแก๊สนะครับ แต่ว่า สภาพโดยรวม โอเคนะถือว่าดีเลยครับแล้วก็ติดแก๊สก็ดีครับเปลี่ยนน้ำมันนะครับช่วงนี้ช่วงนี้น้ำมันก็ทรงตัวนะครับไม่แพงแล้ว ถ้าไม่ใช้แก๊สก็ปิดไปเลยครับเติมน้ำมันอย่างเดียวก็ได้ครับไม่มีผล ไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะครับแล้วแต่ความสะดวกใช้นะครับน้ำมันแพงคุณก็แค่เติมแก๊สครับน้ำมันตอนนี้ถูกนะครับก็เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวนะครับ โอเค ราคาเท่าไหร่บอกกันนิดนึงครับราคาไม่แพงเลยครับผมกับสภาพนี้นะครับอ่ะไปเจอกันด้านหน้า เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูรถคันนี้ไปแล้วนะครับรอบคันเนาะผมพาไปดูรอบคันมา ชอบไหมครับผมใครที่ชอบ Camry นะครับปี สองพันสิบเอ็ด สองจุดศูนย์ G คันนี้นะครับผมขายราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าราคาไม่แพงมากนะครับ กับสภาพนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับสีเดิมๆเลยนะครับไม่แค่แสนหกนะครับผม หากเพื่อนๆสนใจทำยังไงนะครับซื้อสดใช่ไหมครับชำระเงินครบนะครับ ถ้าไม่สะดวกมากับรถเองผมมีบริการส่งรถถึงบ้านให้เลยนะครับผมจะไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านมีเจ้าที่ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็สามารถส่งรถถึงบ้านได้เหมือนกันนะครับผม อ่าฝากติดตามช่องทางต่างๆของโปรรถบ้านนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านของเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Camry คันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครหา Camry ติดแก๊สคันนี้นะครับ แนะนำครับไม่ควรพลาดด้วยประกันทั้งปวงเลยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะมีรถใหม่ๆเข้ามาอีกตอนนั้นรถเข้ามาอีกหลายคันมากเลยนะครับฝากติดตามไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะเป็นลูกค้าของทางร้านนะครับเราก็ยินดีมากๆเลยนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ